สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะมาทำให้ดู ว่า เวลาเรากินเนื้อแตงโม <laughs> เมื่อกี้ทำคลิปไปคลิปหนึ่งที่ ซื้อแตงโมมาแล้วก็หั่น ตรงส่วนเนื้อมันเก็บไว้กินแล้วใช่ไหมคะ เปลือกเนี่ย เสียดายแล้วก็ล้างแล้วก็ มาปอกเปลือกออกเอาเปลือกเขียวๆออก อันนี้หั่นเสร็จแล้วนะคะจะให้ดูตอนปอก เอาส่วนเขียวๆออกนะ ไม่รู้อุปทานไปนะเพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเนื้อเขาจะเหนียวกว่าแตงโมไทยหน่อย อาจจะเป็นที่ดินอะไรเงี้ยนะคะ เพราะอยู่ที่ไทยก็ทำกินนะ มันได้รสชาติแปลกอะ ไม่ใช่ว่าขี้เหนียวนะ คือมันกินได้ก็เสียดายไม่รู้ทิ้งทำไมแล้วอยู่อย่างนี้ก็ไปหาแตงอ่อนกินไม่ได้ค่ะเนี่ยเขาก็ตัดเป็นท่อนๆไปหาแตงโมอ่อนกินไม่ได้นี่มันจะรสชาติมันจะคล้ายกันเลยค่ะ จะคล้ายกับแตงโมอ่อนเลยเนี่ยเราก็มาหั่น มันก็หั่นบางคล้ายๆคล้ายๆหน่อไม้ใช่ไหม ตอนนั้นที่เคยทำครั้งหนึ่ง ไม่รู้ใครเคยดูมั่งนะ เอาไปทำแกงป่าค่ะ แกงกับเนื้อนะแกงกับเนื้ออร่อย เอาพริกผัดอะไรเรียบร้อยแล้วก็กับเนื้ออะไรให้เนื้อสุกแล้วก็ แตงโมเพราะมันสุกง่ายค่ะแตงโมมันเป็นน้ำน้ำอะนะมันสุกง่าย ถ้าเราจะแกงส้มเราก็หั่นแบบที่เหมือนกับมะละกอค่ะ เผื่อใครที่อยากจะลองอะนะ ไม่ลองก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะบอกว่าเอาเลยมาให้ดู ก็ป้าแหม่มชอบกินยังไงก็ทำให้ดูเฉยๆค่ะ ทีแปลกๆเนาะ <laughs> แล้วก็พอดีได้แตงโมมาแล้วก็ได้ใบโหระพามาวันนี้ ได้โหระพามาได้พริกเป็นคล้ายๆพริกชี้ฟ้าค่ะมาก็เลย เออ มันมีเนื้ออยู่เนื้อ เขาเรียกว่า silver side หรืออะไรเนี่ยแหละ ปกติเนื้อ silver side เขาก็ใช้ต้มอะค่ะ ต้มใส่ไอ้ น้ำส้ม ถ้าบ้านเราก็น้ำส้มสายชูนะแต่ที่นี่มันจะเป็นใน vinegar apple cider อะไรพวกนี้ค่ะ ต้มไปแล้วมันจะเปื่อยอ่ะ แล้วเนื้อมันก็จะยุ่ยออกเป็นเส้นๆเลยค่ะเหมือนเนื้อเปื่อยบ้านเรา แต่ว่าไม่ชอบกินมันเวลาเราต้มไปแล้วกลิ่นมันยังไงไม่รู้แล้วมันจะสีออกแดงๆนะ ก็เลยคิดว่าจะเอาเนื้อมา ทำแกงดีกว่า ก็เลยพอดีได้แตงโมมาด้วยเนี่ยเห็นไหมคะ เยอะมากเลยเนี่ย ยังไม่หมดเลยเนี่ย ก็จะได้เป็นหม้อเลยค่ะหม้อใหญ่เลย เนี่ยทิ้งทำไมอะเสียดาย อยู่นี่มันของก็ไม่เหมือนกันเนาะนิยมกินไม่เหมือนกันเขาก็ อะไรที่มันขายไม่ได้เขาก็ไม่ปลูก ขายได้น้อยไม่คุ้มเงินเขาก็ไม่ปลูกเขาก็ไม่เอามาขายไม่สั่งมา หรือว่าไม่ผลิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหม บางรัฐเขาจะมีค่ะบางรัฐจะมีปลูกอย่างควีนแลนด์อย่างเงี้ยเขาจะมีปลูกผัก เหมือนของไทยเลย อากาศก็จะคล้ายไทย เขาก็เลยมีผลไม้มีอะไรมีลำไยมีทุเรียนอะไรหมดเลยค่ะ ที่นี่ไม่มีเลยมะม่วงเปรี้ยวก็ไม่มีใครนั่นคือตอนที่เขียวๆเขาก็จะ ไม่สนเลยค่ะ คุยไปคุยมาจะหมดหั่นให้หมดไปเลยเนาะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหน ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแกงก็จะอาจจะแกงให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่นี่จะ เก็บใส่กล่องแช่เย็นไว้สักวันอาจจะทำพรุ่งนี้เพราะวันนี้เหนื่อยไปหาหมอมาเหนื่อย ไปหาหมอด้วยแล้วก็แวะซื้อของให้ด้วย พอนานๆจะได้มีโอกาสออกจากบ้าน ไปตลาดใช่ไหมคะ บางครั้งก็ต้องโทรสั่งให้เขามาส่ง นานๆเราออกไปก็ถือโอกาส แวะที่มันมีขายมีอะไรก็ซื้อมาอย่างนั้น แล้วมาคิดเอาเองว่า ไม่ใช่เหมือนตลาดที่แบบเราไปเดินว่าวันนี้กินอะไรดีนะไปเห็นโน่นแล้วก็ซื้อทำมันไม่ใช่ มีแต่เราซื้อมาก่อนแล้วก็ค่อยมาคิด ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ แตงโมมันเหมือนกับหนึ่งในสี่ส่วนนะลูกใหญ่มาก เมื่อกี้ที่หั่นเนื้อไปแล้วก็ได้ เปลือกมันขนาดนี้เลยค่ะ แกงได้หม้อใหญ่ๆเลย นี่เปลือกเขียวอยู่นี่ <laughs> เปลือกเขียวอยู่นี่เปลือกเขียวก็เดี๋ยวจะไปใส่ทำปุ๋ย ไม่มีการทิ้งแล้วจะบอกว่ามันไม่มีเม็ดเลยค่ะ รุ่นนี้ไม่มีเม็ดเลยแตงโม ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ